มาหน่อย ไอคอน สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋า X FIFA Online สี่ เหมือนเดิมนะครับ
Wow.
จากคลิปที่แล้วนะฮะแลกเชล สามพัน บาท จะเอาบวก แปด ไม่มาสักตัวต้องตีบวกเอง ต้องได้โทนี่โครสบวก แปด มาเองนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ผมจะมาเล่นกิจกรรมเอาบวก แปด ต่อนะครับอ่าวันนี้เติมเข้าไป สี่พัน นะครับ สี่ร้อย เหรียญ สี่พัน มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เป็นพรีเมียมนะครับ เดี๋ยวค่อยๆไปนะครับ เอาทีวีแล้วกันบวก แปด มา อันนี้ทีละสิไปแลกไป ไล่เสร็จไป เออเออมาได้หนึ่งอันแล้วครับ
Okay.
สวยสวยพี่สวย
สวยพี่สวย
ไปนะครับยี่สิบเหรียญจะได้กี่อันนะฮะโล่บวกแปดมันหน่อยสิ เออมาโล่บวกแปดครับต้องสะสมโล่ให้ได้ห้าอันเนาะไปต่อฮะไปต่อครับ ไปต่อเอ้ยได้มาสองอันโอเคเหลืออันเดียวเหลืออันเดียวมามา มาหน่อย มาหน่อย ไอคอน ได้เปิดไอคอนด้วยเฮ้ยวันนี้ได้เปิดไอคอนไหมเฮ้ย ได้เปิดไอคอนด้วยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีครับเข้ามาดีครับโอ้โหเต๋ามือทองเต๋ามือทองกลับมาแล้วเต๋ามือทองกลับมาแล้วเต๋ามือทองกลับมาแล้ว อือหือโอ้โหอันสุดท้ายไม่มาว่ะยากว่ะขอเป็นเบสิกบ้างนะไม่มาว่ะ เออ
Wow.
มา ได้แล้ว รับก่อนรับก่อนรับก่อน มาดูกันนะครับว่า สี่พัน บาทเนี่ยผมจะได้อะไรบ้างนะครับวันนี้ เต่ามือทองกลับมาแล้วนะเอา ที บี ต่อเลยแล้วกัน ที บี ต่อมาจะได้คัดง่ายๆไปต่อฮะ
Okay.
มาโอ้โหน้อยว่ะ มาเออ
Nope.
โอ้โหพัน เอ็ม ก็ไม่ออกว่ะ เอ
Okay.
อมา โอ้โหได้มา สามร้อย เอ็ม เองอะไรวะเนี่ยไปต่อฮะ สามร้อย เอ็ม เออ มาหน่อยมาหน่อย
Nope.
มา โอ้โหไม่ได้ว่ะไม่ได้ เออมา โอเค ได้แล้วครับได้แล้วฮะได้มาอีกใบนะครับ ได้มาอีกใบแล้วฮะ โอเค เอา เอ็น เอช ดี บ้างดีกว่า
Okay.
อ่ะมา เอ็น เอช ดี บ้างดีกว่า อัพ
Wow.
มาสองอันโอเคมาอีกสอง
Nope.
ไม่ออก ได้กดอีกสามครั้งครับ
Nope.
อึ๊บโอ้โหไม่มาว่ะ
Nope.
จังหวะนี้ไม่มาว่ะ
Nope.
อึ๊บ โอเคครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมมาเปิดต่ออีก สี่พัน นะครับผมโอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูเงินกันนะฮะว่าได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เมื่อกี้มีอยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับไป ไป ได้มา เก้าพัน ได้มา เก้าพัน เอ็ม นะครับอ่ะมาดูอันนี้ฮะมาลุ้นกันครับแปดใบบวกแปดหรือว่าไอคอนมาหน่อยนะ มาโอ้โห ไปเถอะ ขี้เกียจลุ้นแล้ว ว่าแล้วไม่มีอะไรดีเลย เฮ้ยอ่ะลอตเตอรี่เงินนะฮะลอตเตอรี่เงิน โอ้โห โคตรเกลือเลย โอเคมาเปิดไล่เกลือกันก่อนนะครับลุ้นบวกห้ากันก่อนนะมาใบแรกครับ มาบวกห้ามาหน่อย บี โอ อี เอามา เฮ้ย แกเรตเบล เท่าไหร่ โอ้โห บวกสองมึงจะมาทำไมวะเนี่ย
Hell no!
เอามาอันนี้มาดีกว่าครับบวกห้า multi-class นะครับ ไปทีละใบก่อนไปทีละใบไปทีละใบก่อนไปทีละใบ มาประตู จี อาร์
Nope.
เด เค อาร์ โอ้ย มาปีฮอตโอ้โห ราคา เกลือจัดจัดโอ้โห อะไรวะเนี่ย ขอปีดีๆมาหน่อยดิ
Nope.
โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โหปีฮอต
Nope.
โอ้โหยังกากเอามาบวกห้าเนี่ยมามา
วันนี้ขอให้คุ้มนะพี่
ขอบคุณครับมา ทีละใบมาเลยมา บี โอ อี มาหน่อย บี โอ อี เออมา เฮ้ยมีข้อมือมีข้อมือต้องเก่งแน่นอนมีมี เดบาย ไอ้ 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 ไอ้ดูหน้าดูหน้าไอ้ ห้าพันเอ็ม ก็มาดิครับ ได้ปีกขวาแมนยูมาอีกแล้วได้ใช้ตัวนี้ได้ใช้ไปต่อครับไปต่อ แอล เอช มาสตาร์สีฟ้าแพงแน่นอนแพงแน่นอนแพงแน่นอนซานเชสมา เออพันหก แมนยูมาอีกแล้ว
Okay.
ไปไอคอนเลยดีกว่า จังหวะนี้ มันต้องไอคอนแล้วเดี๋ยวเราไปบวกแปดนะ มา ขอตัวเด็ดๆหน่อยนะ ขอตัวเด็ดๆหน่อยพร้อมไหม บอกใครบอกตัวเองเนี่ยพร้อมไหม พร้อมไหมครั้งที่แล้วแพงสุดได้บักโจ้ ครั้งนี้มันจะมือทองกว่า เพราะ เขาจะได้ตัวนี้มา เอ้ย อ้าว
ครั้งที่แล้วแพงสุดได้บักโจ้ ครั้งนี้มันจะมือทองกว่า
เต๋ามือทอง โอ้โห แต่ตัวนี้ผมชอบนะชไมเคิลน่ะ ผมชอบนะตัวเนี้ยทำ full แมนยูได้ผมจะเก็บไว้ตัวเนี้ย
Okay.
ตอนแรกเห็นชุดสีฟ้ามา โอ้โหกูนึกในใจซีแมนแน่ๆเลยซีแมนอย่ามานะเว้ย แต่เมื่อกี้ในหัวคือซีแมนตัวเดียวนะเว้ยแต่พอเห็นเอ้าชไมเคิลเออลืมไปว่ามีชไมเคิล อย่างน้อยก็ได้ สี่พัน เอ็ม นะครับ stat ร้อยแปดนะครับเอาไปตีบวกได้นะครับ ก็ยังมือทองนะครับคุณผู้ชมเต๋ามือทองฮ่า โอ้ยบวกแปด ที บี บ้างดีกว่านะครับ
Wow.
มีใครบอกผมได้ไหมว่าเราจะคัดนักเตะยังไงอะ มาครับเราคัดนักเตะนะครับ ที บี นะครับบวกแปดนะครับ มาดูกันว่าเต๋ามือทองเนี่ยจะได้กรอบทองตัวไหนเต๋ามือทองไอ้นี่ ไม่รีรอครับผมสาวมาคริสเตียโนโรนัลโดก็ต้องมาแล้วล่ะครับจังหวะนี้ ไป วิ่งมาแล้วเฮ้ยใครวะ อาร์เจนตินา กุนอาเกโรเหรอ กุนอาเกโร หกพัน เอ็ม ครับ
Okay.
หกพัน เอ็ม ครับ นี่
Wow.
เข้ามาดิครับกุลเต่ามือทอง อ่า ไปต่อครับไปต่อไปต่อเลยครับจังหวะนี้ไม่รีรอแล้วฮะ มันต้องได้หมื่น เอ็ม ดิเบอร์สี่ฟานได ใคร ลามอสเหรอ เซโจลามอสโอ้แต่ร้อยห้าหมื่น เอ็ม หมื่น เอ็ม หมื่น เอ็ม ครับเต่ามือทอง หมื่น เอ็ม ครับ เออเขามาดิครับ เออ บอกแล้วผมเต๋ามือทองเต๋ามือทอง เออบอกแล้วผมเต๋ามือทอง นี่ผลประกอบการวันนี้ประมาณ สามหมื่น เอ็ม นะฮะ สี่พัน บาทได้ สามหมื่น เอ็ม นะครับ สุดจัดนี่ เดี๋ยวนึกว่าฟันได้โถเอ้ยโอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเต๋ามือทองเต๋ามือทองสวัสดีครับ